ดูแล
ครับ
รักแท้
ขณะนี้สายบุญ
แต่น้องสักวัน
และตัวแทนทั้งหลาย
อ้อมแขนของอายปลอดภัยปลอบอุ่นใจ
ของของทีมงานแม่ครูหอมหวน
ให้น้อง
สาลีโท กำลังร่วมกันติด
คนด
ต้นผ้าป่าสามัคคี
ี
ที่สายบุญได้ร่วมกันมา
ครับเป็นซิงเกิลใหม่นะครับอาที
นะครับ ที่วัดศาสนพลวรารามนะครับ
ครับอ่า เป็นลิขสิทธิ์ของแม่คู่หอมหวนครับผม
วันนี้ก็คือวันที่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กำลังร่วมกัน คนละเล็กคนละน้อยติด ต้นผ้าป่า ครับ พี่น้องสายบุญที่ร่วมกันมาฝากบุญกันมา ก็ได้ มาติดต้นผ้าป่าทอดวันนี้นะครับ อยากจะรู้ว่าวันนี้จะได้ยอดเท่าไหร่ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เมื่อแห่ผ้าป่าเสร็จแล้วก็จะ ขึ้นต้นถวาย แด่พระคุณเจ้านะฮะ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะรู้ว่ายอดวันนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นผลงานที่แม่ครู่แต่งให้อาจารย์สาธิตนะครับอันนี้ก็มีมิวสิกละครเพลงออกมาแล้วกลับมาทายญี่ปุ่นประสมมอน
ครับช่วงนี้ก็ชมบรรยากาศไปพลางๆก่อนนะครับ
อาเสียงบดีประการได้ครับขอโทษขออภัย เมื่อได้เจอหน้าแฟนเก่าอีกครั้งเหมือนมีพลังให้อายสุขงาน เรื่องเก่าๆคือประสบการณ์ ของไอ้แฟนเก่า ทุกวัน เป็นผลงานเพลงหนึ่งนะครับที่แม่ครูแต่งให้อาจารย์สาธิตของจันทร์ร้อง
แล้ว สมควรแล้วเสียเนี่ย สิลำลาลง เดือนสิบเอ็ดหัวลมตองเดือนสิบสองหัวลมอวย ค่ะอากาศ นะคะมาพร้อมกับสายฝนนะคะ เออ อ่า มื้อนี้ค่ะผู้ติดตามนะคะ ทางทีมงานของแม่ครู่นะคะนำต้นผ้าป่าค่ะมาถวายที่วัดป่าศาสนุบลวรารามด้วยค่ะเด้อร่วมจิตร่วมใจกันนะคะร่วมเพศร่วมสั่งไปน้ำกันนะคะ มื้อนี้เป็นวันที่สิบสี่นะคะสิบสี่ กันยายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ ค่ะล่อรุ่นยอดผ้าป่าแม่ครู่ว่าสิจุดถูกให้ว่าจะท่านได้จุดค่ะฝนตกแห้งนะคะฝนค่ะฝนแน่ยังว่า แด่ หาบังล่ำนะคะ พญานาคเหรียญนามมาเนี่ย <laughs> ค่ะค่ะ ลูกหลานปูสู่ตายอยู่แล้วนะคะเอาฝนตกกับวัน ค่ะ ค่ะแม่ครูขอขอบคุณขอบคุณนะคะ เอฟ ซี สายบุญทั่วโลกนะคะ ค่ะที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะคะค่ะก็มี แนวทางมาฝากมาตอนคือเก่านะคะรอติดตามชมนะคะก็คือยอดผ้าป่าหรือว่าจุดธูปเสี่ยงทายนะคะจุดธูปเสี่ยงทายว่า สิได้ตัวใดอันนี้ค่ะ แม่ครูให้ได้เป็นแค่แนวทางนะคะค่ะคนเฮาอยู่ได้ย้อนความหวัง คันบ่มีความหวังก็บ่อยากจะอยู่ในโลกนี้ <laughs> ค่ะทุกคนมีความหวังแม้แต่แม่เตียงเราก็มีความหวังแล้วนั่งเสื้อแดงอยู่นะคะ บารมีปู่ตาพวกนี้เราว่า ค่ะถ้าแขนข้อ เทิงใส่เสื้อก็ได้นะบารมีปู่ทั้งนั้นนะคะค่ะที่เฮายืนยัดอยู่ได้ ด้วยแรงบุญแรงศรัทธาความเชื่อและความศรัทธาบารมีจึงเกิดนะคะถ้าเราขาดความเชื่อความศรัทธาบารมีก็บ่เกิดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเฮาน้อมอกน้อมใจนะคะ เฮ็ดหยังก็สำเร็จนะคะ อันใดก็พอหำ <laughs> เออชายาปู่ตาเก้าเก้าเจ็ดเนาะเพิ่นว่าผู้ใดบูชาเหรียญปู่ตาไปมีแต่ผู้มีโชคแล้วว่าไปฮอดบ้านก็ได้โชคแล้วค่ะงวดนี้ปู่ก็ให้โชคประทานโชคลาภคือเก่านะคะเนาะ ค่ะ บัดนี้ก็สิรำถวายหรือว่ารำบวงสรวงองค์ปู่องค์ย่าณสถานที่วัดป่าศาสนุบลวรารามเด้อค่ะเด้อค่ะมาพร้อมกับสายฝนโปรยปรายค่ะ เอฟ ซี มาทางภูเวียงกับมีนะคะทางขอนแก่นนะคะหนองคาย เพิ่นว่าหนองคายกำลังสิท่วมกันนะคะ ค่ะขึ้นมาเรื่อยๆ ค่ะขั้นฝนบ่เซาตกท่วมคักๆอยากจะไปขึ้นอยู่ทั้งภูอยู่บัด <laughs> อันอันอยู่หันบ้านยังแม่ เอออยู่ภูพระบาท
ครับได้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 หน่อไม้มาเลย
เออได้โนใบมาแล้วเป็นว่าแสดงว่าบ่ท่วม <laughs> ทางพุทธบ่ท่วมนะคะค่ะอุดรธานีค่ะ บ่ท่วมนะคะท่วมเป็นบางหม่องนะคะค่ะแต่ว่าหม่องที่แม่ครูอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ ค่ะถึงให้กำลังแรงใจเพิ่นอยู่ไกลนะคะเนาะ ค่ะ ให้ว่าเพิ่นลำบากก็เฮานะคะเพิ่น ให้ว่า เบิ่งข่าวเมื่อวานน้ำท่วมสามมื้อบ่ได้กินข้าวก็มีนะคะอยู่ทางหลังคาก็มี <laughs> ทางเชียงรายพุ่นน่ะ หานางรำไปยังไง เอาเสียเขาในไว้ไปเดี๋ยวนี้ นางรำมาคือมีแต่ผู้โพนใหญ่ๆนะ <laughs> นางรำมีแต่ผู้ ผู้แอวเรียกกับแม่เปียงแม่ไข่แท้เดี๋ยวเบิ่งเป็นตะมั่นดีนะมีแต่แม่ไข่ <laughs> สามพระนางมองดูเยี่ยมสามพระนางเนี่ย ค่ะ เออลำลำทั้งเพิ่นสิลำนำแม่นบ่ ลำด้านทางหลังยับเข้ามาอีกก็ได้เพิ่นเพิ่นลำงำม้วนหัวบ่ เดี๋ยวจังลำอีกรอดหนึงก็ได้เออจังลำถวายปู่ตาเฮาก็อีกก็ได้ค่ะหาฝนเศร้าตกเนาะ นั่งลำหลายอยู่แต่ว่าลำบ่ได้นอกจากสิไม่คือสิมามุมนี้ มายืนอยู่มุมนี้ก็ได้ ได้บ่ หาฟ้อนไปนำเพิ่นก็บ่ถึงจังหวะบ่เป็นหยังว่าแต่ย้อนถือ <laughs> ได้คือเก่าค่ะอ่า ลำบวงสรวงปู่อนันตนาคราช เออเห็นบ่เออข้างก็ได้ ลำบวงสรวงปู่อนันตนาคราชนะคะแล้วก็ ลำไหว้เจ้าย่านะคะอ่ายิ้มจัดการ อนันตเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เปิงผ้าย่ำหอน ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้อยู่สูง จากก้าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผหู มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สีมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ่งคืออินแต่ง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นผู้เพียนดอกไม้ใบสีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาโค เปิดที่ทางให้งามแจ้ง
ครับผู้ใดลุกได้บุญได้ล่างเรื่องวัดสิมา
เอาเด้อคันว่าอยู่
ว่าเสียเองลุกตลอด
โยต้องให้ก่อนปูแม่งลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นใบสีข้าวคนในพ่อนำคุณคำ โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานให้ดี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบวานวังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมฟังคำเอาคำจาลูกอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอลำถวายผู้ฟังเทิงฟอ โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยด้วย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบวานวังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมฟังคำเว้าคำจาลูกอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอรำถวายให้ผู้ฟังเทิงฟอ โอ้ ค่ะเป็นการรำสักการะกราบไหว้นะคะบวงสรวงปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เราลูกหลานสายบุญสุขูสุคนขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกๆคนนะคะ ค่ะ อาบดีร่ำบายสีเจ้าย่าองค์เจ้าย่าค่ะบวงสรวงองค์เจ้าย่า ค่ะอาผ่านไปนะคะ เป็นจะได้เหียนปิงกัดบ่ <laughs> น้ำท่วมนะคะน้ำท่วมปูตาว่าน้ำตกปูมีแปดค่ะโอ้มีปิงค่ะค่ะว่าสละวะ <laughs> น้ำตกปูตาฉายาเจ็ดแปดนะคะ ปูละวาน้ำมาปิงก็ต้องมา ปิงเป็นแปดน้ำเป็นหนึ่งค่ะตีเอา <laughs> จะไม่สี่สิบหกต้องมาหลายวันที่แม่ ลอตเตอรี่สิบหกสิบเจ็ดจะเลยจะมาบอกสิบแปดป่ะเนี่ย <laughs> เอาแม่เนี่ยแม่มีสิบหกสิบเจ็ดแล้วก็สิบเก้าแล้วก็สิบแปดจะหายไปใส่ก็พากันเอามากันกับพ่อเนี่ย <laughs> ปูตาละว่า นับโต๊ะปูตามีปิ่งพร้อมแล้วว่า ปิ่งนะคะ มาน้ำนางแล้วว่า
ครับผม
ได้แล้วมันว่าเออสร้างแล้วสร้างแล้วสิบใบ
แม่ครู่สั่งเราสิบใบ
อ่าสิบแปดนะคะ
สิบแปด
แม่น
ครับผม ครับเป็นเพลงรำถวายองค์เจ้าย่านะครับเป็นแม่ผู้เขาแต่งขึ้นเองครับผม
ตำนานองค์นาคีราชินีวังบาดาลเจ้านางถูกกล่าวขานเป็นตำนานหลายพันปีเป็นตำนานหลายพันปี
ครับอาจารย์วุฒิมาร่วมต้นประปาน้ำแม่ครู่ครับผม
รูป
สาธุ
โหมอันงดงาม
เฮ้ย
รูปเหลี่ยมลำด้วยบารมี สร้างเมืองสร้างความดี จนบัดนี้เป็นตำนานจนบัดนี้เป็นตำนานลูกหลานได้มากราบไหว้ขอลำถวายอวยไทยเทวี สะสมบารมีลูกมาวันนี้อยากมาขอพรลูกมาวันนี้อย มาขอพรมาลัยขอพรของดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา อดีตหลังยังค้างคาลูกขอบูชาปู่ย่าให้พรลูกขอบูชาปู่ย่าให้พร กรรมใด ที่ถูกจองบุญทำทองต้องขอขมา เมื่อนี้มาแล้วนะ กราบวันทาปู่ย่าคำเมืองกราบวันทา ปู่ย่าคำเมืองลูกขอลำถวายองค์เทพไทยทางวังบาดาลช่วยทีมีปาฏิหาริย์ให้ลูกหลานอยู่สุขกินเย็นให้ ลูกหลานอยู่สุขกินเย็น ตำนานเล่ากล่าวมาลูกศรัทธาก็สร้างความดี ได้เป็นเพื่อเป็นสักขี ลูกหลานมีบุญได้มาเจอลูกหลานมีบุญได้มาเจอขอถวายพวงมาลาขอบูชาองค์ยาเทวี ด้วยบุญและบารมี ได้ทำใบสีสักการะบูชาได้ทำใบสีสักการะบูชา องค์เจ้านางลูกขอวอนไหวทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรือง สมเป็นองค์นางสร้างเมืองให้ลือเลืองด้วยบารมีให้ลือเลืองด้วยบารมี
ครับแม่ครู่ได้นั่งรับมาเพิ่มอีกสองพนาง
ขอถวายพวงมาลาขอบูชาองค์ยาเทวี ด้วยบุญและบารมี ได้ทำใบสีสักการะบูชาได้ทำใบสีสักการะบูชา องค์เจ้านางลูกขอวอนไหวทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรือง สมเป็นองค์นางสร้างเมืองให้ลือเลืองด้วยบารมีให้ลือเลืองด้วยบารมี
ครับผู้ใดลุกได้บนได้ล่างเด้อผู้ใดนั่งได้ได้ขาเด้อ สังเกตคุณพ่อคุณมากเข้าพ่อนางจักเทียเกวันกับวันนั้น
แบนเราสิได้บนล่าง <laughs> ผู้ใดนั่งได้ขาเดียวว่าจะไม่เตียงลูกทันที เราเสียบนล่างระวังวัน <laughs> อาวอนปูขอหวยต่อนะคะ อาวอนปูขอหวยวันที่สิบหกขอให้ออกตรงๆนะคะเด้อ แต่ที่แน่ๆปูละว่าให้ไปยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้หนึ่งเก้านะคะหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะคะหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเก้าศูนย์
สาธุสาธุขอให้มานะครับเนาะอ่าครับผม
ค่ะ
ครับเป็นผลงานวอนปูขอหวยครับผม ครับขาด
ว่าเราลอตเตอรี่ก็ได้
ขาดเพลงนี้พอได้
ทุกหลายเด ทุกบ่อนี้เสือฟาง ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับผู้เพียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแม่ สาธุสาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บอกแจ้งแจ้งอ้อยแจ้งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว
ครับด้านข้างก็ซ้อมไว้เพื่อเป็นตัวสำรอง
เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบานให้สงสารปู่แม่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแม่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปูนาขอไว้บรรทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวันท่านเทวดาทุกเราขอวันท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุณรักษาไปลุงฟ้าคนกะโลดอดตายลูกสิลำถวายให้ถูกหวยครั้งนี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวเราขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแยง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้ยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์จงโหดที่พาสร้างร่วมกันสร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
โอ้ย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 
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้ยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหดที่พาสร้างร่วมกันสร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
โอ้ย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 
เออเออว่าอันมันเออเที่ยวดับเที่ยวเปิดอย่างนะ เออ สามผลงานก่อนลำนะคะ ค่ะวอนปูคอหวยพร้อมกับรับบวงสรวงองค์ปู่องค์ย่า ค่ะสามผลงานของลำที่แม่ครู่ได้แต่งขึ้นมาแสดงว่าเปิดว่าเปลี่ยนเป็นว่าอาจารย์ค่ะ ค่ะสาวอุดรวอนปูต่อด้วยคือเฮ็ดจังสี่นะคะผลงานเพลงใหม่ของแม่ครู่เพิ่งจะ ลง